ดวงรายวัน สอง กรกฎาคม คนวันพฤหัส วันนี้คนวันพฤหัสเหมาะกับเรื่องงานบริการ ช่วยเหลือ การดูแล การเอาใจใส่ งานการเดินทาง งานการค้าขาย งานมีเกณฑ์อุปสรรคที่ไม่คาดหมายเกิดขึ้นได้นะครับ งานนั้นใช้เวลาใช้ความอดทน ความยาวนานมาก จะรู้สึกเหนื่อยและเครียดกับมัน นั่นก็คืออุปสรรคบางส่วนนะครับ แต่ในภาพรวมนั้น พบกัลยาณมิตร พบคนช่วยเหลือ พบเพื่อนที่ดีนะครับ จึงเป็นภาพรวมที่ดีของวันนี้ อุปสรรคมีบ้างเล็กน้อย ส่วนในด้านการเงินนั้นวันนี้มีค่าใช้จ่ายมากนะครับ ค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบุตรบริวาร หรือการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ แต่การหมุนเวียนนั้นคงหมุนเวียนคล่องหมุนเวียนดีสำหรับวันนี้นะครับ ในด้านความรักนะครับ วันนี้เข้าอกเข้าใจดูแลเอาใจใส่กันดีครับสำหรับภาพรวมคะแนนในวันนี้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีที่ดีวันนี้ก็คือสีโทนแดง โทนน้ำเงิน โทนเทานะครับ และสีผสมครับ เป็นสีส่งเสริมโชคลาภความสำเร็จในวันนี้นะครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ การดูแลน้องหมาน้องแมว สัตว์พิการจรจัดนะครับ เป็นสิ่งที่ดีของคนวันพฤหัสในเดือนนี้เลยล่ะครับ และทำให้สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้นด้วยครับ เลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือ เลขหกและเลขเจ็ดนะครับ ส่วนเลขรองนั้นคือ สาม และสี่นะครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆทุกท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ